สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆมาฝาก1คันนะครับ ทนทานดูแลง่ายใช้ได้ยาวแน่นอนครับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้ครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชุดแต่งรอบคัน ขับใกล้ขับไกล ขับได้สบายใจ ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ เป็นเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ปี 2012 นะครับ ผ่อน 4,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี 219,000 บาทนะครับ 219,000 บาท รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบ ใครสนใจกำลังหารถใช้งานนะครับ ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้สบายใจ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ เหลือเงิน 70,000 ก็ยังได้นะครับ ใครจะกู้เพิ่มก็ได้นะครับ คันนี้จัดได้เต็มเกือบ 300,000 นะครับ คันนี้เปิดราคาเบาๆ 219,000 บาทนะครับ ถูกใจเข้าใจสนใจจัดไปครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ไมล์แท้สภาพเดิมโรงงานนะครับ ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรนะครับ ดูแลดีใช้ดีสภาพดีมากๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส ให้หารถใช้งานก็ฝากไว้เลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกก็โตโยต้าไว้ก่อนนะครับ ด้วยความทนทาน ด้วยการซ่อมบำรุงดูแลจะระยะสั้นระยะยาวได้เปรียบแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ และ Toyota Altis อะไหล่เยอะมากๆ ดูแลสบาย ใช้กันได้คุ้มสุดๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์รอรับรถไปใช้งานได้เลยครับ รถสวยสภาพงามแบบนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS Disc Brake แอร์แบ็ก2ใบซ้ายขวานะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์ไมล์แท้นะครับ ตัวนี้เป็น 1.8 ออโต้ปี 2012 นะครับ สวยจริงสภาพดีจริงฝากไว้พิจารณานะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพงามๆ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ก็ขอเป็นเครดิตได้เลยว่าเราคัดรถสวยจริง คัดสภาพดีจริง การันตีเกียร์เครื่องยนต์อีก 1 เดือนนะครับ คันนี้สวยสภาพเดิมไม่เคยชน ทั้งนอกทั้งในสวยงามแน่นอนนะครับ ฝากไว้พิจารณา 1.8 ออโต้นะครับ ปี 2012 เป็นตัวท็อปครับ